ในหลวงร10พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ สร้างศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยจังหวัดชุมพร2แห่ง จำนวน 40 ล้านบาท หน่วยงานเกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามเร่งรัด ให้แล้วเสร็จตามสัญญาจ้าง วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 นายสมพร ปัจฉิมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยคณะทำงานโครงการก่อสร้างศูนย์พักพิงชั่วคราว ผู้ประสบภัยจังหวัดชุมพร ลงพื้นที่ตรวจตามโครงการก่อสร้าง และเร่งรัดการดำเนินงาน ก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามสัญญาจ้าง ณ ศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ประสบภัย หมู่ที่ 8 ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร และศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ประสบภัยในพื้นที่ หมู่ที่ 4 ตำบลสวี อำเภอสวี จังหวัดชุมพร โดยโครงการก่อสร้างศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ประสบภัยของจังหวัดชุมพรทั้งสองแห่ง ตามสัญญาจ้าง กำหนดแล้วเสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้ ในการนี้จังหวัดชุมพรได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสุนทร มหาวชิราลงกรณ์ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 ทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน 40 ล้านบาท ให้จังหวัดชุมพรใช้ในการสร้างศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ประสบภัยจำนวน2แห่ง แห่งละ 20 ล้านบาท สามารถรองรับผู้ประสบภัยได้แห่งละ 300 คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการรองรับประชาชนหรือผู้อพยพที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่เสี่ยงจากเหตุอุทกภัยและวาตภัย โดยภายในศูนย์พักพิงได้จัดให้มีความพร้อมด้านการอำนวยความสะดวก ความปลอดภัยในชีวิต ความเป็นอยู่ที่ได้รับการจัดอย่างเป็นระบบ และถูกสุขลักษณะ เป็นพื้นที่ที่มีความพร้อมในด้านสาธารณูปโภค